ในวันนี้การส่งการบ้านของเรานะคะพี่น้องที่ร่วมส่งการบ้าน30กว่าท่านนะคะที่นำเรื่องราวดีๆที่เราทำได้ที่เรายังทำได้ไม่เบ็ดเสร็จก็มีนะคะแต่ว่าเราเอามาแบ่งปันกันจะได้เห็นว่าพวกเราได้พากเพียรในการที่จะลดกิเลสนะคะแล้วเรื่องของ ที่คุยกัน ในการส่งการบ้านนี่ค่ะบางทีไปคุยกับท่านอื่นก็ไม่รู้เรื่องกับเราหรอกนะคะ เราก็มาในหมู่มิตรดีเรานี่แหละที่จะเข้าใจกันแล้วก็พูดภาษาเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องที่ร่วมรับการบ้านของเราก็ตั้งแต่เช้ามาค่ะพี่โสภาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความเข้มข้นมากเลยค่ะ <laughs> พี่น้องเรามาส่งกันเยอะแล้วก็เนื้อหาแล้วก็แต่ละท่านก็มีความก้าวหน้า รวดเร็วมากเป็นอะไรที่แบบอย่าง เหมือนของน้องบุญเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าโอ้ประทับใจเลยอะค่ะเพราะว่าอุ้ยเมื่อวานหมดแรงต้องไปอยู่ในห้องแดงแล้ววันนี้ฮึดขึ้นมาสู้แบบ <laughs> สู้แบบเด็ดเดี่ยวแล้วก็ผ่านพ้นไปได้อย่างเงี้ยค่ะก็ มีความรู้สึกว่า ดีมากเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาทางนี้นี่คงจะแย่ต้องอยู่ในห้องแดงไปอีกนานนะคะ <laughs> ค่ะก็ยังยินดีอยู่ค่ะยินดีที่จะมารับค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับพี่โสภาค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ ก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ การส่งการบ้านในแต่ละครั้งนะคะ เราไม่รู้หรอกนะคะว่าท่านอื่นได้ประโยชน์หรือเปล่า แต่ตนเองเนี่ยพอได้ทบทวนฟังนะคะ ได้ฟังเรื่องราวทั้งในฐานะที่ตนเองเป็นผู้เล่าหรือว่าเป็นผู้ฟังเนี่ยค่ะ มันจะมีกระบวนการที่เขาเรียกว่าทบทวนธรรมค่ะ และเราจะพบกับเหลี่ยมมุมเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรายังมีหรือไม่มีก็ตามเนี่ยค่ะ แล้วมันจะทำให้เรายินดีได้มากยิ่งขึ้นค่ะ กับสิ่งที่เรา ทำได้หรือว่าเห็นความก้าวหน้าเล็กๆของเรานะคะ แต่ละเรื่องที่มาแบ่งปันนะคะ เป็นสิ่งที่เรารู้ค่ะ <laughs> ว่ามันเป็นสิ่งยากของแต่ละคนค่ะ เพราะเราก็เคยเป็นเช่นนั้นมานะคะ จริงๆมีเรื่องหนึ่งที่ฟังของอาไพเราะแล้วก็อาศรีเรือนนะคะ ความคิดของเราแค่จุดความคิดนิดเดียวเนี่ยพลิกจริงๆเลยนะคะ มันสามารถทำให้เรา เปลี่ยนไปในทางที่คิดร้ายคิดไม่ดี และในขณะเดียวกัน ถ้าคิดอีกนิดนึงเนี่ยมันก็คือกลับมาดีได้ค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจากประสบการณ์ที่เราอยู่ข้างนอกมา ส่วนใหญ่ทุกคนจะไม่สามารถพลิกขึ้นมาคิดอีกแง่มุมหนึ่งได้ค่ะ จะจมอยู่กับตรงนั้นนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ใกล้ตัวที่แต่ละท่านน่าจะเคยได้ผ่านมาค่ะ และวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ ก็มีความผาสุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
อนุโมทนาค่ะดร.ผุษดี ในวันนี้นะคะเป็นวันที่3ของการส่งการบ้านเรายังเหลือเวลาอีก1วันนะคะรอบหนึ่งเราจะมีการส่งการบ้านอยู่4วันนะคะและในวันพรุ่งนี้นะคะก็ยังมีพี่น้องที่ จะมา สรุปเรื่องของการเรียนของตนเองในหลักสูตรอริยปัญญาตรี7ปีนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้เช็คเลยนะคะว่าที่พี่น้องลงข้อมูลว่าจะมา สอบจบในวันพรุ่งนี้กี่ท่านนะคะเดี๋ยวเรามา ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในตอนเย็นนะคะก็จะได้แจ้งเรื่องนี้กันค่ะพี่น้องท่านใดที่ จะสอบจบในวันพรุ่งนี้นะคะก็ให้คีย์ข้อมูลเข้าในระบบเพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลร่วมกันนะคะ ค่ะ ดร.ผุษดีมีอะไรจะเพิ่มไหมคะ
ไม่มีค่ะ พรุ่งนี้พบกันนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญนะคะ ของชาวโลกค่ะ แล้วเราก็สามารถจะทำกิจกรรมวันนี้นะคะ โดยการแบ่งปันความรักที่เผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ วงความรักของเราจะกว้างขึ้นกว่ารักตนเองนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ร่วมกันฝึกฝนร่วมกันค่ะ
ค่ะพบกันวันพรุ่งนี้นะคะอนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ใหญ่ค่ะ
เปิดไมค์แล้วครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เจริญสำนึกดีมีใจและทุกท่านค่ะ
ค่ะ